เซ็งจริงๆชีวิต เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ไม่นาย
เป็นอะไรมานั่งเฮ้ยไฮเฮ้ยไฮถอนหายใจเป็นอะไร
นี่อย่าว่าแต่เฮ้ยไฮเฮ้ยไฮเลยมานั่งขาสั้นอยู่ตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
อย่าว่าแต่ขาสั้นเลยตัวก็สั้นด้วยทุย
อุ้ย
พอใจไหมเนี่ยโอ้สูงตายแล้วพี่คิง อำอยู่ได้คนยิ่งเครียดอยู่ด้วย
จะเครียดอะไรล่ะพี่มีปัญหาแล้วก็บอกน้องๆบอกเพื่อนๆพี่ๆมาก็ได้
เออ
ปัญหาพี่มันมีเยอะมากเลยไม่มีใครช่วยพี่แก้ได้หรอก
นี่ลองพูดมาก่อนเผื่อจะช่วยแก้ได้
จริงนะ
เออ
ปีหนึ่งมีกี่วัน
365 วันไง
ผิดปีหนึ่งมี7 วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เห็นไหมแก้ไม่ได้
เครียดจริงป่ะเนี่ย
เครียดจริงๆ
คนบ้าเลยเครียดมานั่งเล่นมุกอยู่ได้
ก็พี่เครียดเรื่องร้านพี่ไงร้านพี่ตอนนี้คนไม่ค่อยมีขนาดพี่ไปนั่งเล่นมุกแล้วลูกค้ายังไม่เข้าเลย
อย่าว่าแต่ลูกค้าถ้าเป็นผมผมก็ไม่เข้า
อ้าวทำไมวะ
เจ้าของร้านบ้าอะไรมานั่งเล่นมุกอยู่ได้
อ้าว ต้อง entertain ลูกค้าเข้าไปนี่แต่ตอนนี้ไม่มีเงินลงร้านเลยนะพี่ก็ไปเอาเงินจากบัตรเครดิตมาโอ้โหตอนนี้จ่ายดอกเบี้ยบานตะไทยเลยว่ะ
เฮ้ยพอดีเลยนี่กำลังดูข้อมูลนี่อยู่เลยถ้างั้นจะแนะนำให้เนี่ยโครงการ GSB Refinance
นี่
มันเป็นยังไงพี่
ตอนนี้นะธนาคารออมสินเนี่ยเขามีโครงการสินเชื่อบัตรเงินสด GSB Refinance สำหรับผู้ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะจากทุกสถาบันการเงิน
เหรอ
เออ
เฮ้ยแล้วอย่างผมเนี่ยทำได้ไหมพี่
โอ้ยอย่างพี่นี่ทำได้สิเพราะอย่างพี่เนี่ยอยู่ในประเภทเจ้าของธุรกิจและดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่1 ปีขึ้นไปและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะพี่ถ้าหากว่าพี่เนี่ยมีการชำระหนี้ดีย้อนหลัง12 เดือนและถ้าหากว่าพี่เนี่ยไม่มีการผ่อนชำระล่าช้ามากกว่า30 วันแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว
เฮ้ยสบายเลยพี่เป็นคนมีเครดิตดีอยู่แล้วเว้ยว่าแต่ว่าเขามีวงเงินเท่าไหร่วะ
โธ่ โอ้ยวงเงินเขาเหรอพี่ต่ำสุดเนี่ย 10,000 บาทสูงสุดถึง 100,000 บาทเลยนะ
ว้าวเฮ้ยแล้วอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่ะ
นี่อย่างแกเนี่ยนะจัดอยู่ในกลุ่มผู้ประกอบการอาชีพอิสระใช่ไหมเจ้าของกิจการผู้ประกอบการ SME ปีที่1ถึง4เนี่ยอัตราดอกเบี้ยลดลงเพียง 10.5% ต่อปี อันนี้นะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษเลยนะเว้ย
เออดีเลยไม่
หายเครียดไหมหายเครียดไหม
หายเครียดแล้วเดี๋ยวเข้าไปเลย
เฮ้ยปัญหาพี่หมดแล้วใช่ไหมแก้ปัญหาผมให้หน่อย
ปัญหาอะไรวะ
ผมถามอะไรพี่อย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าม้าเนี่ยหันหัวไปทางทิศเหนืออยากจะถามว่าหางน่ะชี้ไปทางไหน
อ้าวทิศใต้ไง
มันก็ชี้ลงดินดิ หางม้าบ้านพี่ชี้เด่บนฟ้าไง
ชี้ลงดินนะ
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยไอ้เตี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อย่าเรียกไอ้เตี้ย
ทำไมอะ
บอกได้เลยไม่มีใครสูงกว่าผมหรอกเว้ย
ผมเนี่ยสูงกว่าพี่
ใช่ผมสูงกว่า
อ่ะผมสูงกว่าไง
ก็นี่ไงมีใครสูงกว่าผมไหมล่ะนี่ขนาดสั้นๆนะจะเอาแบบยาวๆไหมล่ะฮะ
เป็นไงงงก็ดิตัวเองไม่ค่อยมีผมดูเดโอ้โหปอดก็เป็นเวิร์กตรงกลางเลย
คนเราผมก็ไม่เท่ากันมันปลูกน้อยเว้ย
ไม่รู้จะอำผมหรืออำฟันดิ